วันนี้มาเข้าสวนกันค่ะ สวน Krurat ก็จะมีมะม่วง มีกล้วยนะคะ ก็จะเน้นไปทางกล้วยนะคะ ของกินค่ะ ข่าตะไคร้อะไรประมาณนี้นะคะ มะละกอค่ะ มะละกอค่ะ วันนี้มาดูกล้วยแปลกกันค่ะ เห็นลิบๆไหมคะ เห็นไหมคะ กล้วยแปลก Krurat ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Krurat channel คนบ้าต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้ Krurat จะพาชมสวนนะคะ นี่เป็นต้นมะม่วงค่ะ มีแมลงโรคจิตตัดใบทิ้งหมดเลยค่ะเนี่ย แมลงเต่าทองนะคะ ตัดใบทิ้งหมดเลย ไม่กินด้วยนะ เป็นโรคจิต ตัดใบเฉยๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยค่ะ มีกล้วยหลายอย่างเลย ต้นนี้กล้วยโอกินาว่านะคะ กล้วยญี่ปุ่นค่ะ รอออกลูกอยู่ค่ะ ต้นนี้กล้วยหินค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นกล้วยหินเหมือนกัน ยังไม่ออกลูกเลยค่ะ ปลูกไม่นานนี้เองนะคะ อันนี้กล้วยน้ำว้า นี่ค่ะ โอ้ย นกกินซะแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้า อันนี้กล้วยหอมนะ หอมทองนะ อันนี้หอมทอง ก็วันนี้ Krurat จะพามาดูกล้วยค่ะ นะ กล้วยนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่ากล้วยอะไร ตามมาเลยค่ะ ต้นนี้เลยค่ะ กล้วยอะไรเอ่ย ทุกๆท่านกล้วยอะไรคะ เฉลยค่ะ กล้วยร้อยหวีค่ะ นี่นะคะ กล้วยร้อยหวีค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เกินร้อยไหมคะเนี่ย ยังไม่สุดนะคะ อันนี้เป็นปลีกล้วยนะคะ ยังไม่สุดเลยค่ะ ก็จะรอให้ออกอีกนะคะ คงจะถึงดินค่ะ เพราะเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงดินแล้ว ต้นนี้ไม่ใช่ต้นแม่นะคะ ต้นแม่เขาตายไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นลูกทั้งนั้นเลยค่ะ นะกำลังให้หน่อนะคะ มีทั้งหมด 3 4 5 6 7 หน่อค่ะ 7 หน่อทั้งหมดเลยค่ะ กล้วยร้อยหวีเครือนี้นะคะ ก็มีความสวยงามมากเลยค่ะ ลูกสวยมากนะคะ แต่ละลูกสมบูรณ์เลยค่ะ คุณรัฐก็ยังไม่ได้นับเลยค่ะ มีกี่หวีนะคะ แต่ก็ยาวอยู่ค่ะ นะคะ ยาวมากเลยค่ะ ก็มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับกล้วยมาฝากด้วยค่ะ ก็เขาบอกว่ากล้วยร้อยหวีเนี่ยนะคะ สามารถทำเป็นยาได้นะคะ ประโยชน์ก็เป็นยาได้ ทานได้นะคะ นะ แต่ก็คนไม่ค่อยนิยมรับประทานกันค่ะ นะ ก็ต้องรอให้สุกนะ แล้ว Krurat จะลองมาชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม เนื้อเหมือนกล้วยทั่วๆไปหรือเปล่า นะ ก็รอสุกนะคะสำหรับการขยายพันธุ์กล้วยร้อยหวีนะคะ ก็คงจะต้องใช้หน่อค่ะนะคะ นะ หน่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็คงขยายพันธุ์เหมือนกล้วยทั่วๆไปค่ะ นะคะ ขุดหน่อไป ปลูกตามปกตินะ เหมือนกล้วยปกติทั่วๆไปอะค่ะ นี่ Krurat ก็คงจะต้องแยกได้แล้วค่ะ มีหลายหน่ออยู่ค่ะ ราคาของกล้วยร้อยหวีก็คงอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะคะ คงไม่ถึงหลักพันนะคะ แต่ก็ค่อนข้างหาซื้อยากค่ะ ก็ไม่ค่อยมีเห็นนะคะ ผู้ใดสนใจก็ลองหาดูนะคะ สวยงามแล้วก็แปลกตาดีค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ก็ขอให้การทำงานในวันนี้ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ จะทำสิ่งใดขอให้ง่ายดายค่ะ เหมือนดั่งคำพังเพยที่ว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากอะค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Krurat ด้วยนะคะ ในโอกาสหน้ามาพบมาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ